สวัสดีจ้า แม่สวยคนอุดรพามาตกปลาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้ามาหม่องเก่าเมื่อวานนี่จ้า นี่จ้า มาฮอดมื้อนี้สวัสดีมาฮอดบางหันจ้า มาฮอดบางหันจ้า มาเด้อจ้ามาซอยกันลุ้นจ้า นี่จ้า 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 ตัวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะลงเบิ่งลุ้นกันจ้า ว่ามันสิเป็นจังใด สิได้หรือบ่ได้เนาะมื้อนี้นะมื้อนี้เรือบ่มีดอกมื้อนี้วันจันทร์ มื้อนี้เป็นมื้อวันอังคารมื้อนี้เป็นมื้อวันอังคาร มื้อวานนี่มีอยู่แต่มันก็บ่หลายมันตกนี่มันมายามมื้อเช้าจ้ะ คันยามมื้อแลงอะเรือมันสิหลายจ้ะ นี่จ้ะมาชมกันมาลุ้นกันจ้ะว่าสิได้หรือบ่ได้ นี่จ้ะตัวแรกจ้ะ ตัวแรกจ้ะนี่กินตับชุบ นี่ ตัวที่สองจ้ะ ย่างสวยอ้าวหลุดละ เออ นี่จ้ะ โอ้ยนอนดึงบ่ติดเลย <coughs> ดึงตั้งเลิกก็บ่ติดเนาะโอ้ยเถอะปล่อยไป ปล่อยไป ปล่อยไป บ้านเอาได้บ่ นี่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> ปล่อยไปว่ะนี่ สุดสวยสุดยอดรอตั้งนาน โอ้ย เอาขึ้นไม่ได้เลย โอ้ยตัวเบลอก็เอาขึ้นไม่ได้ โอเคกลับบ้านก่อนเด้อกลับบ้านก่อน ไปธุระ เอานี่ล่ะเอาเท่านี้ล่ะได้ สามโตโตใหญ่ๆสามโตจ้ะ กลับบ้านแล้ว อ้าวตัวหน่อยเพิ่นอยู่นี่สามคนสองคนเพิ่นไปสั่งเลย กลับบ้านก่อน บรรยากาศบ้านเขา มื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนหลาย ฮ้อนแฮง เบิ่ง เลยพาย่างกลับบ้าน ฮ้อนหลาย ปลากินเบ็ดอยู่จ้ะ เพิ่น เลย กลับบ้านก่อน ปลา ปลาพักกัน ปลาพักอีหิน บ้านเฮา หลายคักเด้อ เบิ่ง ผักอีหิน งามคัก เป็นตะหวาน กินกับซุปหน่อไม้เนาะ ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ น้ำเป็นฟอง ปลาบ่กัน ปลาขึ้น น้ำเป็นฟองนะ ผักอีหินผักพายก็มีได้นี่ผักพายสวีเดน ผักพายสวีเดน ทางไปเก็บบักฮาลอน เอาเท่านี้ก็เนาะจ้ะเนาะกลับบ้านก่อน เอาเท่านี้นะพอคลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายสวยในเด้อ ยายสวยคนอุดรจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า